ดาหาร ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมนายประยูรบุญประสบ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก้วมุกดาหาร ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะครู นักกีฬา แขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียน แก้วมุกดาหารเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายพัฒนาผู้เรียนให้มีความเจริญงอกงาม ทั้งในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และห่างไกลยาเสพติด มีสมรรถนะที่เหมาะสม เพื่อเป็นการสนองนโยบายตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียน ได้แสดงศักยภาพและความสามารถทางด้านกีฬา โดยยึดหลักสร้างมิตรไมตรี สร้างสามัคคีด้วยกีฬา ดังนั้นกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก้วมุกดาหาร จึงได้จัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียน แก้วมุกดาหารเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกอบด้วย สิบห้า โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนอนุบาลมุกดาหาร โรงเรียนมุกดาลัย โรงเรียนบ้านท่าไคร้ โรงเรียนบ้านส้มป่อยรอดนุกูล โรงเรียนบ้านโนนศรี โรงเรียนบ้านบุ่งไทย โรงเรียนชุมชนศรีบุญเรือง โรงเรียนคำสายทองวิทยา โรงเรียนนาคำน้อยวิทยา โรงเรียนบ้านกุดโงง โรงเรียนบ้านศูนย์ไหม โรงเรียนบ้านดานคำ โรงเรียนเมืองใหม่ โรงเรียนบ้านนาโปน้อย และโรงเรียนบ้านนาโปใหญ่โคกสุวรรณ โดยดำเนินการจัดการแข่งขันจำนวน เจ็ด ชนิดกีฬาประกอบด้วย กีฬานักเรียนระดับปฐมวัย กีฬา ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล เปตอง และเซปักตะกร้อ การแข่งขันกีฬากีฬาแก้วมุกดาหารเกม มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านกีฬา พัฒนาทักษะแข่งขันกีฬา และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับสูงต่อไป สอง ปลูกฝังให้นักเรียนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตลอดจนห่างไกลจากยาเสพติด สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และการแสดงออก สี่ เพื่อพัฒนาทักษะการศึกษาของนักเรียนให้สูงขึ้น นักเรียนสามารถเล่นกีฬาตามกติกาการแข่งขันกีฬา ห้า เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ความสามารถและประสบการณ์จากการเล่นกีฬา และการออกกำลังกายมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ในการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือและสนับสนุนอย่างดี จากโรงเรียนในสังกัดเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก้วมุกดาหารทุกโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมุกดาหาร โดยท่านวีรพงษ์ทองผา ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมุกดาหาร หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดมุกดาหาร โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ใช้